เอาละครับผมก็สวัสดีครับผมก็พบกับ Creeper TNT รอบหนึ่งเนี่ยผมก็วันนี้เนี่ยผม ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนลง mod ปืนเนี่ยผมซึ่งง่ายมากๆเลยเนี่ยผม ถ้าใครอยากมีปืนใช้แบบนี้เนี่ยผมจะเปิดกล่องให้ดูนี่เนี่ยผมก็จะมีปืนอยู่ในนี้ทั้งหมดประมาณ มีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่วะ9คูณ2 2 18 กระบอกใช่ปะ ใช่ปะเดี๋ยวมีอยู่ประมาณ18กระบอกใช่ ไม่ใช่แบบนี้ก็อย่างนี้เนี่ยผม ซึ่งวิธีใช้ของปืนแต่ละกระบอกนี่ผมยกตัวอย่างมาอย่างแรกเลยอันนี้ลูกซองนะครับ ลูกซองเราก็ต้องเอากระสุนของลูกซองมาแบบนี้ นี่ อันนี้ผมขอทดลองหนึ่งกระบอกก่อนนะ ยิงตอนแรกเนี่ยผมถ้าเขาเกมมาแรกๆมันก็จะค้างอย่างนี้แหละนี่ สักพักมันก็จะ reload มา reload ร้อยแตก โอ้ยิงไม่โดนนี่ถ้าเกิดว่ากระสุนหมดใช่ไหมครับอย่างนี้ นี่แอนิเมชันในการใส่ปืนนะครับผม เจ๋งไปเลยใช่ไหม อย่างนี้อย่างนี้ เอา บางทีมันก็จะบั๊กทุกคนกระสุนมันก็จะหมด แต่ผมมีวิธีอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าใครแบบว่า แบบเวลาเราเล่นใช่ไหมทุกคนแบบอยากให้กระสุนเรา infinity นี่ลองทำอย่างนี้ นี่กระสุนเราก็จะไม่หายทุกคน ง่ายๆคือรีบสลับก่อนนะครับผม ก็จะได้กระสุน infinity ทุกคนอย่างนี้ พอกระสุนหมดนี่ สลับต่อ อย่างนี้ เราก็จะได้กระสุน infinity นี่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวิธีลง mod เดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปกันเลยนะทุกคนไปเอาแหละนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่Google Play Store นะครับผมซึ่งวิธีแรกนะผมไม่มีอะไรยากเลยครับ มันไม่ยากเลยทุกคน ให้เรากดคำว่า mod ปืน mod Minecraft ก็ นี่นะผมให้เรามาตรงช่องที่3อันนี้ Add-on for Minecraft เรากดเข้าไปจริงๆมันจะมีคำว่ากดโหลดนะครับผมแต่ผมก็โหลดมาแล้วเปิดเลยแล้วกัน ซึ่งวิธีนี้มีอะไรยากเลยคนง่ายมากนะครับผม ให้เราตอนนี้เรามาถึงแล้วใช่ไหมมันจะมีหลายโหมดว่าโหมดไหนโหมดไหนอะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยผมให้เรากดตรงนี้เลย มาที่คำว่าค้นหา ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้คำว่าปืนใช่ไหมเอา อ๋อมันไม่มีปืนนี่หว่าให้เราพิมพ์คำนี้ไปทุกคน กันพิมพ์เขียนนี้ป่าวะ ไม่ดิเฮ้ยพิมพ์ผิด โอ้โฆษณาโอเคตอนนี้เรา <laughs> กว่าจะหา mod เจอได้เราก็จะหาคำว่าปืนเจอได้นานนานนะไม่นานหรอกไม่ถึงวินึงเอง ก็ GUN นะทุกคนพิมพ์อย่างนี้เข้าไปพอพิมพ์อย่างนี้ใช่ไหมก็จะเห็น mod ปืนเต็มไปหมดเลยครับแต่ผมแนะนำนะผม mod ปืนที่ผมใช้อยู่ก็คืออันนี้นะผม Battle Craft นะผมแล้วก็ ให้เรากดคำว่าจริงๆอ่ะมันจะมีคำว่าโหลดแบบเนี้ยแบบมันจะมีคำว่า get อย่างนี้เข้าไป นี่ให้เราแต่ของผมกด Open ไปเลยแล้วกัน ทีนี้เราก็จะเด้งเข้าหน้า Minecraft แล้ว คือเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆให้ฟังตอนโหลดนะผมก็คือว่าถ้าเกิดว่าตอนของเราของผมนะผมยังไม่โหลดคือผมจะกดคำว่า get เข้าไปพอ get เข้าไปเราก็จะรอสักพัก เสร็จมันก็จะเป็นคำแบบเมื่อกี้เลย open อย่างนี้เลยทุกคนมันไม่ยากเลย เรียบร้อย นี่พอเราโหลดใช่ไหมเราก็จะมีคำนี้ขึ้นมาทุกคน ตอนนี้ผมโหลดมาแล้วก็โหลดซ้ำมาอย่างนี้ ตอนนี้ได้มาแล้วมอดปืนเนี่ยผม อ่ะเดี๋ยวสำหรับใครไม่เข้าใจผมเอาออกแบบอย่างนี้คืออันนี้ผมเอาออกนะอันนี้ถ้าเกิดใส่เข้าใหม่ใช่ไหมใส่เข้าใหม่แล้วก็จะใส่อย่างนี้ อย่างนี้ ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันก็จะเด้งใส่เหมือนกันเลยครับ มา ทีนี้ก็เข้าเล่นได้ง่ายมากเลยทุกคน อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาทุกคนแต่ว่าอันนี้คือแบบว่านี่ผมโหลดมาทางมอดแอปตัวนี้จริงๆนะไม่ได้โฆษณานะเขาไม่ได้จ่าย <laughs> เขาไม่ได้จ้าง <laughs> ทีนี้เวลาเข้าเกมใช่ไหมทุกคนจากคำว่า Minecraft ก็จะเป็นคำว่า Battlecraft Vision 1.0 นะครับผม รอสักพักนะ พอรอใช่ไหมเราก็จะได้มอดปืนแบบนี้มาทุกคน ซึ่งจะมีหลายปืนเลยอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างลูกซองมาเฉยทุกคนแต่มันจะมีปืนหลายปืนมากเลยปืนลูกรักของผมส่วนใหญ่จะเป็นปืนนี้แล้วก็ปืนนี้นู่น AK ส่วนใหญ่จะเป็นอาก้านะครับผม อาก้า74กับอาก้า47อะไรเงี้ย ฝนตก คือมันเล็งง่ายทุกคนปืนพวกไออากาพวกเนี้ย ก็คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนนะผมว่าถ้าเกิดว่าอยากได้มอดอะไรนี่ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะหาได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คลิปนี้ขอตัวเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย